คลิปนี้มีคำหยาบนะครับผม โปรดใช้วิญญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้า Discord Bbank Oppa ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
หนึ่งสองสามสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม Bbank Oppa กับเกม Roblox กับผองเพื่อนนะครับผมอยู่ผมแบงค์นะครับ แล้วก็
เงียบ
<laughs>
เก็ตครับเก็ตครับ
เงียบกิ๊บ
พี่เซก่อนพี่เซก่อนพี่เซเรียงก่อนพี่เซเรียงก่อน
เออเซ่เซ่กันใช่
อ่ะ
กันเลยกัน
เซ่เซ่
เดี๋ยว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 อันนี้คือแนะนำตัว
ไม่มีการตอบรับกูไปละ
เออ
เรียง อ่ะ พี่เซ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Bbank Oppa กับผองเพื่อนนะครับผม
อ่าแล้วผมก็เซชื่อเซนะครับเออชื่อเทท่าพิซีนะฮะสีฟ้านะฮะ
ชื่อกันค่ะ
อ่าผมเฟิร์สนะฮะคนใส่หมวกสีฟ้านะฮะ
อ่ะ
หัวโล้นี่อ่ะ
ที่ซีรถมันไฟอ่ะไม่ใช่
ชื่อตีครับหัวสีน้ำเงินครับเก็บบ้าง
ชื่อเกตครับเป็นหมา
<laughs> ไอ้เหี้ยกว่าจะได้เนาะโอ้
ยาวกูตายเลยเนี่ย เรื่องเป็นหมา
ไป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 
โอ้ย
เป็นหมา
เล่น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 
เอ้ย
โอ้
อุ้ย
เฮ้ย
กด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 
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรจักเกิลน็อตเอา
ที่ทางให้ผู้ลงทันน่ะ
ผู้ลงทันจะถูกเลือกโอ้
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยไม่จริงไม่จริง
เวลา
เปิด
ไม่เวลา
ไม่จริง
เปิด วันน้องรักวันน้องรัก
ตาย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 
น่ะ
ตายกูว่าตายเรียบร้อย
ไม่รอด
เอาจบแล้วเหรอเอาเร็วจัง
ใจ นะ
ไม่รอด
ยังไม่ได้เล่นเลยตายแล้ว
กูแต่งตัวเป็นหมาแต่ทำไมสัตว์เดี๋ยวก็เป็นเป็ดวะแบงค์
ปลากลัวสุดหันษา
เอ้ยปลากลัวเอ้ยปลากลัว
ฐานลาวา ว้าวปลากลัว
easy
อีซี่อีซี่ตายคนแรก
บอกโคโคตรเทพปลากลัวบอกเลย
กูอยากเห็นอีซี่ตายคนแรกยังเลยวะ
เฮ้ย
<laughs> เอ้ยมามาเฮ้ยใครอ่ะใครหัวน้ำเงินอ่ะเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไงวะเนี่ย เฮ้ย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 
เอ้ย ชื่อมันเฟี้ยวอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้า
ไปเลย
เอาข้างกูไม่มีใครเลย
เฮ้ย
เออเดินไงวะอุ้ยอุ้ยเกือบตก
โอ้โหโหดมาก โคตรเห็นกูโคตรโหดกูโคตรโหดเฮ้ย
โอ้
กู กูโหดมากกูโหดมากกูโหดมาก
โอ้ยนิดเดียว
ไม่จริง
ยังยังยังอยู่ยังอยู่คิดว่าตกแล้วเมื่อกี้
เด็ก
เอา
ไม่นะ
ไม่จุง
เฮ้ย
ความหวังอยู่ที่ท่าน
อ้าวกูตายแล้ว
เฮ้ยกูชนะ
แล้ว
เออเจ๊เออเจ๊ไม่น่าที่ตายเลยเจ๊
อู้อู้
อะไรกูโนหนึ่ง
เออ อ๋อเจ๊ไม่ตายเหรอเจ๊
ได้
อะไร
โดนจะ
ยี่มึงโนหนึ่งคนเดียวว่าโนหนึ่งเหมือนกันนะ ผาโอละเวงผาโอละเวงคืออะไรวะ
แล้วไม่ทันแล้วเก็ต
โอเค
มีหน้ายิ้มด้วย
นั่นดิ
ไม่รู้ไม่เคยเล่น
หน้าเหมือนเกนเลย
อันนี้จากการเอาไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยอะไรนะ
โอ้เล่นไงวะ
โอ้
มันจะขยับมันจะขยับแล้วต้องอย่าตก
อ๋อ
แม่งแม่งมีทั้งสองอ่ะ
เชื่อไหม เชื่อไหมว่ากูไม่ตาย
เอ
เฮ้ย
เฮ้ยกัน
อ
เฮ้ย
ว้าย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฟิร์ส
สี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฟิร์ส เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ยังอยู่
เฮ้ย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 
จะอยู่ตำแหน่ง
เฮ้ยเฮ้ย
กันอยู่คนเดียวสนุกไหม
เอ้ย สนุกมากสนุกมาก
เฮ้ยกัน
โอ้ยังรอดยังรอด
อ้าวเหี้ยกู
ไอ้สัตว์
เอาเฟิร์สตาย
ตกตายเอง
easy เลยมัน easy เหรอ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
easy
ตกตายเอง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเกือบอุ้ยเกือบ
อ้าวใคร
เอา
เฮ้ยกัน
ตาย ใครตาย
เฮ้ย เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย
อ่า
อ้าวสวัสดีพี่ไฟเราเหลือกันสองคนนะเฮ้ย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 
ความความยุติธรรม
เฮ้ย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  โอ้ชนะละชนะละชนะละ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโหแบงค์เก่งอะโหแบงค์เซียนำเซียนนี่กู
มันอะไรขนาดนี้วะ
โอ้เซียนเซียนมากเฮ้ยอย่าอย่าขำขอร้อง
ตายก็จะขำไม่เลย
เอ้ย
โอ้โอ้ชนะแล้วโอ้โอ้ที่คนเดียวครับที่ที่หนึ่งครับที่ที่หนึ่งคนเดียวครับโอ้
ตายเองไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้หล่นจากปืน
ขอโทษ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่ยอมออกไปสักทีนะ
ว่ากูตายอนาถสุดนะไอ้เหี้ยกู
ตายคนแรก
ตกตายเอง
ทำไมการที่เฟิร์สตกใจทำไมทำไมเหมือนมาโดนกูแปลกๆวะ
โดนตัดอ่ะ
ทำไมวะ
อะไรโบลิ่งบัสเตอร์
กูไม่ได้คาด
ฮะ
ใช่ไหมคะ
เล่นไง
ไม่รู้อ่ะ
หลบโบลิ่งอ่ะ
หลบเปล่าหลบเปล่า
อ๋อ
หลบไปเยี่ยวเหรอให้กูหลบเยี่ยว
อยู่ๆนึกถึงเกมโบลิ่งเฉยเลยอะ
หลบทั้งวันเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้นี่ไง
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยว
เฮ้ยใครเป็นคนชุด
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เฟิร์สเป็น
ไอ้เฟิร์ส
ไอ้เฟิร์สเป็น
เหมือนแก้ว
ไม่จริงไม่จริง
ไอ้แบงค์มึงอย่าอยู่ใกล้กูเพราะไอ้เฟิร์สมันอาจจะเล็งมึงเว้ย
เฟิร์สน้องรักเฟิร์สเป็นน้องรักพี่ใช่ไหม
ก็ไม้กับ
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ไม่โดน
ง่ายเกินไอ้เหี้ย
อะไรอะครับโอ้โห
โอ้ไม่แม่นครับไม่แม่นเฮ้ย
โอ้
โอ้ไม่
ไอ้เหี้ยแม่งมีเลเยอะมากเลย
ไม่แม่นครับใครโทรมา
ไม่รู้เหรอ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยใครเลย
พี่เตไม่จริง
เอาพี่ซีไหมนะ
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ง่ายจังหาง่าย
โอ้ชนะแล้วชนะแล้วโอ้ชนะแล้วชนะแล้วกิ้งไปกิ้งลงมา
อ๋อ กิ้งไปมันจากไหน
พี่ขอโทษ
อ๋อเราต้องเราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
มีคนโทรมา แน่
เราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมแล้วก็นั่นแหละมั้ง
ไม่ไม่เราต้องกิ้งลงเราต้องกิ้งลง
อ๋อ
เล่นไงวะ
คือแบบใครเป็นที่หนึ่งอ่ะโอ้ไม่ได้สีเขียวเฟิร์สสีชมพูหวานแหววเลย
ไม่รู้
โอ้
กูอีกแล้วเหรอ
แย่งดูสิผม
ได้
โอ้สีแดง
เองช้ามาก
การพี่ขอแทรกนะจ๊ะ ไปเลยเฮ้ยที่หนึ่งว่ะเฮ้ยเอ้าเฮ้ยไม่จริงไม่จริง เฮ้ย
จริงไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่
เฮ้ย
ไม่
โอ้ไม่ไม่ไม่ไปผิดที่ไปผิดที่เอาที่โหลเลยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยป้า
ไปที่โหล
เอาแอนจริง
เฮ้ยไปที่โหล ไม่จริง
เอาเด็ก
ใครได้ที่หนึ่งไม่จริงไม่จริง เมื่อกี้ยังที่หนึ่งอยู่เลยโอ
ไอ้แม่แพ้ตีไม่จริง
้โคตรอ่อนเลย
แม่แม่แพ้ตี
ไม่ต้องพูด สี่มุมแห่งโชคชะตา
หายแล้วโชคชะตาด้วย
อะไรอ่ะ
โอเคอะโน
รีบเข้าห้อง
อะไรอ่ะ
ไหนสักห้องชอบสีน้ำเงินน่ะเออ
ไม่รู้สีแดงของกู
ไม่รู้ชอบสีน้ำเงินน่ะทำไมอ่ะแล้วทำไมทำไมคนเข้าสีน้ำเงินเยอะจังเลย <laughs> เฮ้ยสีเขียวห้องทะลักเอ้ยสีเขียวห้องทะลักสีห้องสีเขียวน้ำทะลัก
เออพี่แบงค์ กูยังไม่ได้เลือกห้องเลยกูยังไม่ได้เลือกห้องเลย
อ้าว เอาตายแล้ว
เออกูก็ตาย
ไม่จริง
กูกูยังไม่ได้เลือกห้องเลย กู
โอ้
อ๋อแบงค์
เดี๋ยวแล้ว
กูรู้แล้วอันนี้มันขึ้นอยู่กับดวงว่ะ
เออเฮ้ย
เออขึ้นอยู่กับ
แบงค์
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
ไม่จริง
เอา
ไม่ใครหรอก
<laughs> ตายหมดเลย
เออตายหมดเลย
ไม่มีใครที่เด็กเลยเหรอ
ปีนผาเหรอ
ไอ้แบงค์ที่โหลไว้พี่
โอ้ ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
มีอะไรเนี่ย
คิดว่าเป็นชิบะแล้ว
ปีนผายังไงวะ
ยังตอกย้ำความรู้สึกของเจ้า
เฟี้ยวมากเหรอ คิดว่าเป็นชิบะแล้วเฟี้ยวมาก โอ้
โอ้
เชี่ยเลยเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
อะไรนี่อ๋อกดตามปุ่มกูว่า
กด กดปุ่มที่กำหนด
โอ
โอ้
กู เออ
กูว่าใช่
มามาแค่ไหนกันเชียววะกระจอกมากกระจอกมาก
เฮ้ย
เฮ้ยกูโหดมากกูโหดมาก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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยโคตรโหดโคตรโหดโคตรเก่งโคตรเก่ง
กูไม่ชิน
ปึ๊บ
กูไม่ชิน
โหดมากโหดมาก
กูไม่
กูไม่ชิน
โหดมากโคตรโหดโคตรโหด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โคตรโหดโคตรโหดโอ้
ที่หนึ่งปะเนี่ย
ชิน
โอ้โคตรโหดเลยโอ้
เฮ้ยที่หนึ่งปะเนี่ยที่หนึ่งปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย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 ไม่ไม่ไม่ต้องพี่เว้ยต้องพี่เว้ย
ไม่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 ให้ครับไม่ให้ เอ้ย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 เอ้
ไม่ให้ครับโอ้
ไอ้
ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะเฮ้ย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 มาว่ะเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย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 
เฮ้ย โอ
เฮ้ยถึงแล้วโอ้ที่หนึ่ง
โอที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับโอที่หนึ่งครับไม่ไม่ครับโอโอชนะแล้วอ้าวเฮ้ยอ้าวอ้าวหวัดดีว่ะ
โอ้ ลองที่สองอ่ะ
โอหวัดดีครับโอโอ
อะไรอะไร
โอ้เก่งก็เก่งนะเขา
ไอ้เหี้ยกูไม่ชิน
ไอ้แกอยู่ไหน
ขอโทษที
แพ้แน่เลย
ไอ้แกอยู่ไหน
ไอ้คิดกากอะ
ไม่นะ
แท่น
แท่นหมุนมายา
หมุนบางอย่าง
แท่นหมุนมายาโอ้ได้เวลาปวดหัว
แบงค์แบงค์
อะ
มึงมึงเล่นไฟเกียนบ่อยแล้วมึง
What is that?
จู่ๆไว้
อ๋อขอโทษพี่
ช่วย
โอ้
อะไรอยู่เนี่ย
โอ้นี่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 
อ๋ออันนี้อ๋อนี่
อ๋ออ๋ออ๋อต้องจำเหรอ โอ้ ไม่จริง โอ
เฮ้ยโน่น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 
้ ความความจำยิ่งสั้นอยู่
ไอ้กูตามกูตามอยู่
จำเป็น
นี่ไง
นี่อันนี้
นี่ไงไม่รู้ว่าตามคนอื่นไม่รู้เขาตาม
ระวังนะโอ้โอ้ โอ้
อยากผลักอะไรตกลงไปจังเลย
เออ
เฮ้อไม่เอาเฮ้ยนู่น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  โอ้นี่นี่
โอ้
ไม่รู้
นี่นี่
ตามคนอื่น
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้มันเร็วโอ้โอ้เฮ้ยเร็วกูเร็วพอกูเร็วกูเร็วพอกูเร็วพอกูเร็วพอ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่จริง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 โอ้โอ้นี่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 
นี่
พี่พี่แบงค์พี่แบงค์ผมมีคำแนะนำ
โอ้ โอ้
อันนี้อันนี้กูจำได้
นะเว้ยพี่ พี่แบงค์
ฮะ
พี่แบงค์ผมมีคำแนะนำนะหมุนจอตามเว้ยจะจำ
ใช่ <laughs>
หมุนจอตามมันจะง่ายกว่า
ไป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 
โอ้โหโอ้โห
แต่อันนี้จะเร็ว
โอ้โหนี่นี่นี่
โอ้โอ้จำไว้จำไว้โอ้ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยโอ้เร็วมากเร็วมากเร็วมาก
โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจับไม่ได้จับไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้นี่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 
อันนี้
ไหนวะ
นี่
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้พี่เซ
อันไหนวะอันนี้บอกว่า
พี่เซอันนี้
อันนี้อัน
พี่เซ
ไม่รู้
นี้ อันนี้
อ้าว
จริงด้วย
เฮีย
บอกแล้วอันนี้บอกแล้ว
มองไม่ทันเลย ฉันมองไม่ทันพี่แบงค์มันจะเร็วขนาดไหนวะอยากรู้อะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเราเหลือใครอ่ะเฟิร์สกับอ้าว ไม่จริง
เอ้าง่ายอยู่แล้วเนี่ย
น่ะ
โอ้ลายถูตาลายถู
เฮีย
โอ้ตายกูตาย
เฮีย มองไม่ทันเลยพี่เบิร์ดนะ
อะไรนะ อะไรนะ
เมื่อกี้การชนะปะ
เฮีย
ยี่เกิดอะไรขึ้นนะยังไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้เกี่ยวกับการชนะ
เมื่อกี้มีกูกับกัน
เฮ้ยไม่ธรรมดา
อันนี้อะไรเนี่ยออลลี่วันผ่าน
แสงนำทางว่ะกูมีที่สี่กูไม่กลัว
นำทางไปไหน
ห้องบูชายัน
นำไปไหน
แรงแรง
นำไปกันลุก
อะไรหรือ
แรง พูดถึงบูชายันพี่เคยอะไรพูดถึงพี่เคยได้ยินอันนั้นไหมเพลงอันนั้นอะ
แสงนำทางคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
โตรีแม่
เดินไงเดิน
ประจำปีอะ
เฮ้ย
กูว่านะ
โอ้ เฮ้ย
โอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครตกไปตายอ่ะ โอ้เฟิร์ส
อ่ะ
เอ้า
เฟิร์สไปเลยน้องเฟิร์สไปเลยน้อง
กูไม่รู้กู โอ้
ระวัง
เกือบแล้ว
แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ
เนี่ยมันต้องจำแสง
อ๋อ มันจะมีแสงมันจะมีแสงแล้วผมก็ไม่ได้ทำไอ้เนี่ย
พี่เต้อย่าพึ่ง
ผมลืม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แต่มันไม่มีเสียง
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
ตกกันมากกว่าแบงค์จริงๆ
โอ้ โอ้รอก่อนรอก่อนรอก่อนไม่เสียงไม่เสียงไม่เสียง
ครับแสงนำทาง
โอ้โอ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แสงแล้ว
โอ้
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย
โอ้
โอ้
เฮ้ยชนะ เฮ้ยแต่พี่เข้าพี่ไม่ตาย
ไม่พี่พี่ไม่ไม่
ว่าที่หนึ่งว่ะ
พี่ไม่ตายพี่ไม่ตายเอาพี่พี่กูพี่ชนะโอ้พี่ก็ชนะ
โอ้โอ้โอ้โนหนึ่งครับโนหนึ่งครับโนหนึ่ง
แต่ว่ามันคือชายแค่คนเดียวเว้ยคือแบงค์
โอ้ไม่เป็นไรโอ้กูยังกูกูกูชนะ
โอ้แกไม่มีสิทธิ์ไอหมาชิบะแกไม่มีสิทธิ์
สงครามโม
อาเกียร์ ไอ้เหี้ยแบบนี้เก็บอาวุธตีกันเลยเหรอ
เป็นสงครามเกียร์
ไลเลนเจอร์บอกว่าสงครามเกียร์
อาวุธ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แบงค์พี่แบงค์เก็บอาวุธตี
แบงค์
เกิดอะไร
กัน
เดี๋ยวมึง
เนี่ย
แบงค์เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงได้เห็นชิบะเปิดโหมดดุร้ายอ่ะอ๋อไอ้โหมดนี้กูจำได้เลยที่แบงค์ตัวกู
ฮะ โอ้
อาวุธอยู่ไหน
ฆ่ามันดีกว่า
ไม่จริงไม่จริง
อาวุธอยู่ไหน
กูหายตัว
เฮ้ยอย่าเพิ่งหายด้วยอาวุธอะ เอาเอายังไง
พี่เซอยู่หลังลำโพงแน่เลย
อาวุธอยู่ไหน
ออกมาเดี๋ยว
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
ไอ้เหี้ย
พี่เสคายเก็ตพี่เสคายเก็ตพี่เสคายเก็ต
มาดิ
พี่เซ
ไอ้เก็ตอ่ะ
กันพี่ขอกันพี่ขอขอบคุณ
เฮ้ยอย่าฆ่ากู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ามาฆ่ากู
ไอ้ไอ้เก็ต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 จะตายไอ้เก็ตจะตาย
ไอ้แก๊สลุมไอ้แก๊สลุมไอ้แก๊สลุมไอ้แก๊ส
ไอ้เก็ตแม่งแรงไว้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยปืนกูกูเกลียดปืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ยิงแบงยิงแบงยิง
นี่เฮ้ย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 
ไอ้เดี๋ยวกิน
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ปืนไอ้เหี้ย
แกไม่มีสิทธิ์
ปืนลุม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 เลยลุมเลยลุมเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตีเลยตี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 เลยตีเลยตีเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฆ่ามันฆ่าแบงค์ฆ่าแบงค์ฆ่าแบงค์เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
อย่า เฮ้ย
ขับแบ็คไปขับแบ็ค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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตาย
ลุมแบ็คลุมแบ็ค
ก็
เฮ้ยไอ้นั่นมันหลอยไอ้นั่นมันหลอยไอ้นั่นมันหลอย
จบ
ไอ้หัวโลนมันหลอยไอ้หัวโลนมันหลอยเฮ้ย
โอเคไหม
ไอ้หัวโลนมันเล่นหลอยดูดิดูมันทำดิ
ฆ่าหัวโล้นก่อนฆ่าหัวโล้นก่อน
ไอ้หัวโลนมันหลอย
ไอ้แบงค์แบงค์เก็บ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 อาวุธ
เฮ้ยอาวุธเหรอเฮ้ยกันกันเรามาร่วมมือเก็บ
ข้างข้างหลังข้างหลังแบงค์ข้างหลังแบงค์อ่ะ
เราเรามาร่วมมือค่ายหัวโลนกันไหม ไอ้หัวโลน
บอกเลยนะ ดาบที่เฟอร์ดาบที่เฟอร์ได้ถือกูกูแรงแน่เลย
โอ้ หมดเวลาโอ้โอ้ชนะละชนะละโอ้
แล้วทำไอ้นี่ได้ไหมเดียว
ไม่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 มีใครชนะเว้ยแบงค์
อ๋อ
โอ้ กระสุนแปดทิศ
ไอ้เหี้ยกระสุนแปด
อ๋ออันนี้
เยอะ
โอ้
เนี่ย
ไม่จริงไม่จริง
กูไม่อยากจำมันนั้นหรอกที่แบบว่าคือคือกูคือกูโดนคือกูเดินตกตาย
จะต้องตายไม่ได้
อ๋อที่ที่ที่อยู่นิ่งๆเหรอไม่ใช่ที่เดิน
ทำไมดูมันต้องอย่างนั้นนะเว้ย
อ่อนมาก
ที่เดินที่เดินอยู่ดีแล้วก็เนี่ยโลกมาตรงเนี้ย
ด้วยแบงค์อย่าลืมใส่อาใต้สติ๊กให้พี่นะให้พี่หลบได้
ตรงใจ
โอ้ เฮ้ย
มาแล้วกระสุน
อยากโดนว่ะ
อยาก
หลบแบบดิจิตอล
จังเลยอยากโดนไม่
ดิจิตอลดิจิตอล
ตอล
ดิจิตอล
ไป
ไอ้ตี
เอาไม่ใช่กูพี่ไม่ใช่ผม
ไอ้ตีไม่นะ
เดี๋ยว
กันไม่นะ
มันไม่ควรโดน
เออกูยังไม่ตายก็ยังอยู่
damage แอล อี เหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
damage แอล อี เหรอวะ
เอลอี
จ้า
ไอ้เกตตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูบาดตายอ่ะ
อย่าลืมใส่พี่อย่าลืมใส่พี่
อ่า
โอ้ได้เลยได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจับภาพเดี๋ยวจับภาพจับภาพ จับภาพจับภาพ
ระวังระวังระวัง
ไหนจับภาพวะ
พี่แม่
แบบว่า
จับภาพไม่ได้แล้วอ่ะทำไม
พี่
จับภาพไม่ได้
ลูกมันไม่ลูกมันละเกียแบบพี่
เนี่ยไอ้ช็อตไอ้ช็อตเมื่อกี้มีไหมนะ
เอาตายเหี้ยตีหมด
มีอะไรอะไร
แบง
ก่อนพี่
แบงแบงค์จับภาพแบงค์จับภาพ
มีอะไร มีอะไรมีอะไร
จะว่าเพื่อจะภาพหวา เพื่อจะภาพตายแล้ว
พี่แม่
เมื่อกี้มีคนโดนแล้วพี่ตายไม่รู้ใครโดน
เกีย นี่มัน มันไม่ควรโดนอ่ะ
มันเอลอี
โดนโดนไอ้ตีอะตีมันโดน
โดนไม่รู้
damage แอล อี แล้วกันก็โดนเลย
เนี่ยแล้วก็เละด้วยเลย
ลูกโป่งสี
ลูกโป่งสี
โป่งสี
กูไม่รู้แต่กูเห็นไอ้ตีแม่งตายต่อหน้าตากูเลย
สวยสวยสวย
ไม่นะตี
โป่งสีลูกโป่งสี
ลูกโป่งสีสีลุงสีลุง
โอ้ย
ทำไงวะยิงสีที่ถูกต้องก่อนใคร
ลูกโป่งอ่ะ
กูสีแดง
ไม่ไม่ไม่มันอาจจะบอกสีไง
ไม่พี่ไม่ไม่คือไอคือไอสีแดงนี่คือมันเป็นคือมันเป็นจำนวน
เกมต่อเนื่องเลือกสีเตรียมพร้อมเลือกสีเลือกสีอะไรอ่ะ
อ๋อฟ้า
เอ้า
เอาเลือกสีว่าจะยิงอะไร
อ๋อ
ไอ้เหี้ยสีเหลืองเหรอเอาสีไหนอ่ะ
สีไหนอ่ะ
น้ำเงินน้ำเงิน
เอาไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ สีน้ำเงินน้ำเงินต้องเป็นของฉันอ้าวไม่ใช่
ตาเลยโ
โอ้เคยถูกสักครั้งไหมเนี่ยโอ้โห
ไอ้เหี้ย
รวดเร็วความรวดเร็วนี่
ถึงปืนไวกูมันต้องมาแล้ว
เฮ้ยกดเฮ้ยได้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 อู้เดี๋ยวต้อง
พี่เซอร์อะไรลูกโป่ง
ชมพูชมพูโอ้ไม่ได้ไม่จริงเฮ้ยเกตมันได้บ่อยจังวะ
นี่ไงสีปืนไว้
แล้วกูจะแน่เลย
ไอ้เกตเท่านั้นแหละน่าดูดิเฮ้ยเกตได้แล้วว่ะโอ้โหห้าคะแนนทำบุญวันไหน
ไอ้เจ๊แม่
ทำบุญวัดไหนมา
สิงปืนไว้วะ
จริง
เฮ้ยนั่นเป็ดไอ้เกตเหรอวะ
นะเฮ้ยโยนระเบิด
โอ้แบ่งทีมแบ่งทีมแบ่งทีม
เดี๋ยวแบ่งทีมแบ่งทีมแบ่งทีมนะแบ่งทีม
เกตฉันน่ะนะ
ทีมอะ
ฉันน่ะอยากจะสู้กับแกมานานแล้วฉันน่ะ
อยากจะอยู่ที่เดียวกัน
ขอสู้กับแกหน่อยเถอะ
ไอ้กู
โอ้นี่ไง
เฮ้ยแบงค์มาอยู่ด้วยกัน
โอ้อยู่ใครเอาสวัสดีโอ้มามามาไม่กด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 ทุกอย่างกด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 กดกด
เฮ้ยมีฝั่งนู้นอีก
เฮ้ยไปใครใครก็ได้ไปเล่นข้างล่างหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นใครก็ได้ไปเล่นข้างล่างเดี๋ยวเล่นข้างบนเองเดี๋ยวเล่นข้างบนเองข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นข้างบนคนเดียวเองไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยกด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 ไม่จริงไม่จริง
อย่าพี่อยู่พี่อยู่อยู่ตรงกลางพี่อยู่ตรงกลางเอง
โอเคได้ได้เดี๋ยวอยู่ข้างล่างกันกันไปอยู่ข้างบนกันไปอยู่ข้างบนกันไปอยู่ข้างบน
สี่จูด
ไม่จริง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 
ตรงนี้ตรงนี้เปิดเปิดเปิด
เฮ้ยกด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 ไม่จริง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 
โอ้ไม่มีใครอยู่บนเลยอ่ะ
เฮ้ยอยู่ล่างอยู่อยู่ล่างไปไปไปเลยไปบนเลยไปรัวเลยเอาการหลุดเหรอ
ใช่
เอ้านี่มันสองเวียสามนี่หว่าเอาเปรียบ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 นิสัยไม่ดีเอาเปรียบเอาเปรียบเอาเปรียบ
ไม่เปรียบเว้ย
เอาเปรียบมากเอาเปรียบมากเอาเปรียบมาก
พี่มันหลุดไปแมป
โอ้เอาเปรียบจัดเลยอ่ะโอ้
โอ้
ฉลามอยู่ไหนวะ
สงครามปืนแบงค์
ครับ
เกม
โอ้
เกมมันอ่อนแอ
ไม่ต้องพูด
มาแล้วล่ะอยู่ด้วยกันเด้ออยู่ด้วยกันเด้อ
รอบหน้าฉันจะยิงแกนะจำไว้
เอ้สองคำปืนกูเกลียดปืนไอ้เหี้ยปืนแบบนี้อ่ะ
กูว่าเปิดมาแล้วแบงค์ทีมเดียวกันกูว่าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไม่
เฮ้ยเฟิร์สเฮ้ยเราอยู่เราอยู่
เอ้ย มา
โอ้โห
ตีแม่นปืนเปล่าแม่นปืนเปล่าแม่นปืนเปล่า
พี่เจเราอยู่ด้วยกันพี่
กูแม่นพอเว้ย
กูแบบสำคัญอยู่แล้ว
มายิง มาเฮ้ย
พี่เจเราอยู่ด้วยกัน
ไอ้เหี้ย ลูกกระสุนดินเหนียวไอ้เหี้ย
กระสุน Free Fire
นี่เหรอ พี่พี่พี่มาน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 ี่
ยิงยิงยิง
ได้หลบได้ หลบได้หลบได้
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเล่นมุมว่ะเขาเล่นมุมว่ะ
เปิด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 
เฮ้ยยิงยิงอุ้ยเจ็บมากเจ็บมาก ยิงมัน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 
เฮ้ยพี่เซตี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 เขาบอกตีตี มาดิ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 
เฮ้ยยิงยิงเฮ้ยพี่เตตายสวยสวยพี่เตตายแล้ว
พี่เซโดนลุมโซไปอ่ะ
เหลือเหลือเฟิร์สกับกันเหลือเฟิร์สกับกัน
ด้านบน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 
ได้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 ไอตีตายยัง
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
เฮ้ยเจอแล้ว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 
หมอครับหมอครับโยนจะครับหมอ
เจอแล้ว
พี่แบงค์โทรศัพท์มันยากเลย
เฮ้ยด้านหลังกูด้านหลังกูแบ๊ก
เฮ้ยกันเจ็บมากกันเจ็บมากกันเจ็บมากกันจะตายแล้วกันจะตายแล้ว
หมอครับโยนจะกระบอก
กันจะตายแล้วกันจะตายแล้วกันจะตายแล้วเร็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 ว
แล้ว แล้วคือแล้วคือแล้วคือแล้วทำไมเพื่อน
เอ้ยวู้
เหี้ยทีมอีกแล้ว
นี่อีกแล้วเหรอ
สีเปลี่ยนสีกระเบื้องเหรอ
ไอ้เปลี่ยนสีเรื่องอันนี้กูถนัดอันนี้กูถนัดอันนี้กูถนัดกูถนัด
อ๋อ แยกแยก อะไรนะอารมณ์เหมือนกับเออเกมมันอย่าง
เครียด รอบนี้ฉัน
ได้ไงอ่ะ
ฉันจะเป็นคู่อริแก
เดินเดินเปลี่ยนสีอะเออ
กูว่านะทีมเดียวกันแบ็ค
ไม่ว่ะ
เอ้ยไม่ว่ะ
มาดิมาดิ
เอ้าพี่ทีเราสอง
เฟิร์ส เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปกลางเองเฟิร์สเฟิร์สไปซ้ายตีไปขวาตีไปขวาเฟิร์สไปซ้ายตี
เฮ้ยทีมเราสอง
เออพี่
ไปขวา
โอ้
พี่
ยไอ้สองวี
พี่แบงค์
เอส โอ้โห
พี่แบงค์ผมมีอะไรบอก
อ้าว กันหลุดเหรอ
พี่แบงค์ไม่ คือกำลังจะบอกว่า
โคตรแย่
กำลังจะบอกว่าเออหลุด
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห พี่ดูดีแบ็ค พี่ไอ้แบ็คมันตามผมอะ
โคตรเหี้ยเลยโคตรโกงอ่ะทำไมกูต้องโดนอย่างนี้ด้วยกูไม่เข้าใจ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
แล้วเหี้ยอะไรพี่ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้หลาวมึงออกไป
ตึกระหว่างมามากับฉลามอะ
ไอ้หลาวเหี้ยอะไรเนี่ย
มาแบบไอ้เหี้ยกูโดนโกง
นี่นี่นี่ นี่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 
กูโดนไอ้เหี้ยกูอยู่ทีมไหนกูก็โดนโกงอย่างเดียวคืออะไรวะ
ไอ้น้อง
สู้ๆพี่เต
คือเซพี่เซพี่เซพี่เซขับเท้าอยู่แล้ว
โดนไปอ่ะ
เอออากูยอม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 
โดนอ่ะเอาเล่นกันเลย
มึงเอา
แดง เลย
เอาไปเลยบอกเพื่อน
ว้าว
โอ้แดงเลย
ไม่สนใจเลย
แล้วแถบเลยโอ้โอ้แดงทั้งแถบเลยพี่โอ้
ด้วย จากดาบพันกูแล้วโอ้
เอ้ยถ้าถามว่าตะกอนเอ้ย
เฮ้ยนักเฮ้ยนี่มันแบบซ่อนแอบใช่ป่าวะ
ไอ้แมปเออเราต้องมีคนฆาตกร
ดาบ
เออใช่ใช่
อ๋อไอ้แบบนั้นนี่ว่ะที่แบบเหมือนกูโดนใครฆ่าวะไอ้แบงค์นี่ว่ะ
ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่เฟิร์สค่ะเฟิร์สค่ะเฟิร์สค่ะ
ไอ้แบงค์หรือเฟิร์สเนี่ย
กูกูอยาก
เฮ้ยหู
ต้องแอบเร็วหาที่แอบ
หู map
แบงค์
เฮ้ย
ใครเป็น
แมปโคตรดำอ่ะ
เก็ตเก็ตพี่เก็ตเก็ตพี่เก็ตกับพี่อยู่กับพี่
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่
เฮ้ยใครได้ดาบใครได้ดาบ
เข้ามาไม่ได้
ใครดาบ
พี่เซได้ใช่ปะ
เองแหละ
เย้ เย้เย้ทุกคน
ตายจ้า
โคตร กรีดร้องกรีดร้อง
แล้วมันตอนแล้วแล้วเอ้ยเอ้ยเฟิร์ส
กรีดร้อง
นี่
เฟิร์สเฟิร์ส
อะไรกันเล่นเลยไม่เคยเงียบๆอยู่เลยพี่ทำไมพี่มันเป็นเด็กเงียบ
อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนกันเนาะแฟนนะ
น้ำเดียว
ตะโกนอะไรเนี่ย
โอ้โห อะไรดำๆอ่ะอะไรดำๆอ่ะ เฮ้ยนั่นพี่เซนี่หว่า
พี่แบงค์แมวน้ำจี้อ่ะน้ำจี้อ่ะ
น้ำโผล่นะแบงค์
อะไรนะ
น้ำโผล่นะ แมวน้ำโผล่
แมวแมวน้ำโผล่
เฮ้ยแมวน้ำโผล่แย่ละแย่ละ
อยู่ไหนนะ
แมวน้ำโผล่
แม่มาตะเวนว่า
อยู่ไหนนะ
พี่เฟยยี่สิบวินาทีค่ายได้ควงควงควงหมู่บ้าน
ไอ้เนี่ยกูหาไม่เก่งด้วย
แมวน้ำโผล่ น้ำโผล่
ไม่จริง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 
น้ำโผล่
แมวน้ำมันโผล่อ่ะแมวน้ำมัน
พี่แบงค์พี่แบงค์แมวน้ำโผล่
กูอยากเป็นมากว่ะแม่ง
โผล่
ไอ้ประเด็นก็คือพี่เซแม่งเป็นกูคนแรกเลย
แล้วพี่เตก็บอกว่าเก็ตเก็ตมาอยู่ด้วยกัน
พี่ว่ากูคนแรกเลยประเด็นเนี่ยไอ้
ไอ้เก็ตมาอยู่ด้วยกันไหม
เกตเกตตอนแรกอ่ะ
มีการบอกมาอยู่ด้วย
ทำไมตอนแรกถามว่าจะหลอกเกตสักหน่อยเว้ยเพราะกูมีดาบไงเว้ยเออเนี่ย
สงคราม What the fuck? What the fuck is this?
หุบเขาอลเวงเหรอ
เกต
สงครามบล็อก
เออตรงข้ามบล็อกเดียวเหรอ
คืออะไรอ่ะ
บอกอะไรล่ะนี่
คืออะไรวะ
โอ้โห
เศร้าอ่ะ
เฮ้ยเล่นไงอ่ะ
อะไรเนี่ย
โอ้
เฮ้ย map เฟิร์สเฟิร์ส map คล้ายๆที่เรา
มากูมีดาบ
เป็นเฮ้ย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 อ๋อ
มีดาบ
อะไร
อ๋อดาบไม้ดาบไม้ดาบไม้เฮ้ย
ไอ้
โอ้
เหี้ยมาแล้ว
โอ้ โอ้ มาดิตีมาดิ
ฆ่าทุกคนฆ่าทุกคนที่เห็น
อ๋อมาดิมาดิชื่อว่าเฟียวเฮ้ยเฮ้ยโยโย่โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยไอ้เฮ้ยใครวะเอาเอาเอาเก็ตเอาเก็ตเก็ตเก็ต
เอา
อ้าว
ตาย
เก็ต
อ้าว
ข้าวเลยเนี่ย
อ้าวพี่แม่สวัสดี
อ้าวกันอ้าว
พี่แม่
อ้า
ไม่ได้
เฮ้ยไอวอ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 
ไอ้บอก where you said the move oh
ไอวออ้าวไม่ใช่ไอวอดีกว่า
the red move จะดูจะดูโอ้
โอ้ย
อย่าเก็ต เก็ตโอ้เก็ตแตกวายวายวายกระจอกมากกระจอกมาก เอาว่าไงพี่ตีพี่ตีเอาว่าพี่ตีพี่ตีเอาว่าเอาว่าเอาล่าเอา
โอ้ย
เดี๋ยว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 
ล่าเอาล่า
เก็ตไอ้เหี้ยไอ้ยาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ อะไรเนี่ย
เอาปลาพี่ลีตีพี่ลีตีจะไปไหนพี่ลีตีพี่ลีตีพี่ตีโดนฟันนะพี่ลีตี
อะไรเนี่ย
พี่
ขอยืน
ฟรีอะบอส
เดี๋ยว
หน่อยได้ไหม
อ่ะ มาจริงฟรีอ่ะ
พี่ตีนี่ไงโอ้โห
เล่นไม่เป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครลอยใครลอยบนใครลอยบนมาดิเก็ตมาดิมาดิมาดิอ้าว
เบิร์ดอ่ะ ไอ้เบิร์ด
ไอ้โง่ตายดี
เก็ตโดน
ไม่จริง
ไอ้เก็ตโดนไอ้เก็ตโดน
มาดิ
อะไรไม่ใช่ผมพี่
อ้าวไอ้เฟิร์สไดเฟิร์สได้ไงวะ
บาดแผลที่กลางหลัง
ตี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 
คือความอับอายของนักดาบ
มันมีคนอยู่ด้านบนอ่ะมันมีคนอยู่ด้านบน
บาดแผลที่กลางหลังคือความอับอายของนักดาบอ้าว อ้าว
กูได้สองว่ะ
โอ้ยพี่เซที่หนึ่งเหรอ
กูแอบหน่อยแล้วกูไม่ตายเลยเว้ย
จงเป็นจงเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดเหรอ โอ้เอสเอสสปาร์ตา
ไอ้เหี้ยเล่นกูคนแรกเลยสัตว์กูรู้นะ
ไอเกต ไอเกตกันกันฆ่ามันกันฆ่ามันกันฆ่ามัน
เฮ้ยเอาเอา
ไอ้เหี้ยเลยกู
เรียบร้อยเลย
ไอตี
เอาตี
เขา
ตี
โอ้
เขา
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เขา
หัว
มา
เอาละ นัก
เฮ้ยสองคนนี้ยังไงกันเนี่ย
นักล้างจานเวียนหัวโลน
เฮ้ยกูกูกูคนนั้นเฟิร์สกูคนนั้นเฟิร์สชนะ
ไม่ว่า ว่าไอตีชนะไอตีไอตีชนะไอตีชนะ
งานล้างจาน
ไอ้เหี้ยเอ้ยโฟร์แกไม่ได้พวกมึงเนี่ย โอ้โห
ไม่รู้
เดินวนไปที่สูง
อยากละอยากเล่นเกมอยากเล่นเกมผีอยากจะไปรู้
กูว่าลาวา
อ๋อ
อยากเล่นแบบ
มันเป็นน้ำ
นี้
เราต้องเดินขึ้นบนหอคอยเออ
โอ้
อันนี้เคยเล่นแล้วจำได้
อ๋อ อันนี้ได้อยู่ถนัด
เออว่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยเราพี่ขวาโอ้
พี่หลบอย่างเดียวพี่หลบที่ขวา
อ๋อโอ้ยเฮ้ยเอียงหน้า
โห
แล้วแล้วกูอยู่ฝั่งนั้น
จอ มันให้เอียงหน้าจออ่ะเฮ้ย
เอ๊ะสัก
เดิน จอ
เฮ้ยเอาโห
โอ้
โหเอียงหน้าจอ
โอ้ โอ้
เฮ้ย
โอ้
โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เฟิร์ส ออกไปที่กู
เฮ้ยอ้าวอ้าว เอามาที่โหลเอาที่โหลไม่จริงไม่จริงแล้วที่โหลเอา
ไปแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
ไอ้เฟิร์สมึงเร็วมากเฟิร์สเฟิร์ส
เฮ้ยระวังโดนระเบิดระวังโดนระเบิด
อะไรวะ
เออ
โอ้
อ่าขนมเนี่ย
เหี้ย
เฮ้ยว่าไงตีว่าไงตีว่าไงตีเฮ้ย เฮ้ยกระโดดกระโดดวาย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 
ทำไมกูไม่ช้า
ไป
เนี่ยไว้
เงี้ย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 
ไอ้เฟิร์สเร็วมากไอ้เฟิร์สไปที่หนึ่ง
โหดมากโหดมากโหดมากมาแล้ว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 
โอ้ยติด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 
ไอ้เหี้ยกูติดกูติด
ไม่รู้ไม่รู้กูไปแล้ว
เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วไอ้เกตมาดีโอ้โอ้
สวัสดีไรไอ้ไอ้ไอ้น้อง
โอ้ ย ทำไมกูวิ่งช้าจังเลยกูตัวอ้วน เฮ้ย
พี่เต้พี่เต้สู้ๆ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
มาถึงโอ้โหเข้าทัน
โอ้
เออที่หนึ่งเลยครับที่หนึ่งครับ
กระโอ้
กระโดดเชือกโอ้
นี่คือตัวชื่อ
ทางซ้ายครับ
กระโดดเชือกเหรอ
เขาเด็กเลยที่ตีลังกา
โอ้โหดมากเซียนมากเซียนมาก
เล่นไงวะ
กระโดดอย่างเดียวแค่ไม่ได้พี่อะไรโดดอย่างเดียว
โคตรเซียนบอกเลย
ออโต้คิกได้ไหม
เฮ้อ โอ้ใครอ่ะใครแกว่งดูหน้าคนแกว่งดิหน้าเขาแบบ
โอ้
ทำไมกูได้รับทำไมกูได้รับข้อความใหม่เหรอ
เอ่อ
ฮะ
แบงค์
ทำไมผมได้ข้อความว่า
ผมหลุดอีกแล้ว
เอากันกันหลุดเหรอ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวเข้ามา
โอ้ โอ้
เอ้า
ได้เก็ตตัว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 แล้วได้เก็ตตัวแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
เอ้า
โอ้ โอ้
เป็นไงบ้างคะจิต
โอ้
เป็นไหม
โอ้
เอาเฟอร์ตาย
เฮ้ย
เอาไม่โดน
เฮ้ย
ไม่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
อยู่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงตัดสินพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
เฮ้ย
แบงค์ห้ามหยุดห้ามหยุดแบงค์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 ห้ามหยุด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แบงค์ตาย
เฮ้ย
ตายตาย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
กูเห็นมือทำไมกูเห็นมือคนแกว่งมันอยู่นิ่งๆวะ
โคตรโหดอะโคตรเก่ง โอเคก็จบไปแล้วสำหรับมินิเกมกับผองเพื่อนสุดปัญญาอ่อน เช่นไอชิบะตัวแรกนะครับ โอ้ใครมันเลอมันก็น่าเกลียดเลย โอเค ก็
การเลเลปิดท้ายที่ epic มาก
ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
มีคนก็
ใครเป็นไรวะ